เรื่องมีอยู่ว่าชายคนหนึ่งไปรอรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จถวายผ้าพระกฐินต้นที่วัดเขาวังจังหวัดราชบุรี เมื่อพระองค์ประทับอยู่ตรงหน้า ชายคนนั้นเล่าว่ายกมาลัยพระกรขึ้นทูลเกล้าถวาย ทรงตรัสขอบใจนะ ท่านทรงถามที่ทำงานหน้าที่การงาน และท้ายที่สุดถามการศึกษา ต่อไปว่าชื่อนายศรีวิชัย ทรงสุวรรณ อายุ 27 ปี เป็นพนักงานขับรถศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขต 7 จังหวัดราชบุรี จบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 นายหลวงทรงรับสั่งว่าจงหาทางไปศึกษาต่อเพื่ออาชีพจะได้ก้าวหน้า แล้วชีวิตจะดีขึ้น วันรุ่งขึ้นเขาไปสมัครเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ปีพุทธศักราช 2515 ในหลวงเสด็จที่วัดดอนตูม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เขาไปรับเสด็จอีกครั้งหนึ่ง ยกพานพวงมาลัยถวายในหลวง ท่านจ้องมองหน้า ตรัสว่าแล้วได้ไปเรียนหรือยัง เขาตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าได้ไปเรียนประถมปีที่ 5 การศึกษาผู้ใหญ่วัดเขาวังแล้วครับ พระองค์ทรงตรัสว่าอายุเยอะแล้วต้องใช้ความอดทนพยายามให้มากๆ แล้วจะประสบความสำเร็จ ฉันจะเอาใจช่วย คุณศรีวิชัยเล่าว่าน้ำตาร่วงเลย เมื่อจบมศ.3 ได้สอบชิงทุนไปเรียนกรมอนามัยภาคกลาง เรียนจบได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ อายุ 47 ปี ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยมหิดล จบปริญญาตรีเมื่ออายุ 52 ปี ปีก่อนหน้านั้นในหลวงทรงพระประชวรไม่ได้เสด็จพระราชทานปริญญาบัตร คุณศรีวิชัยจึงเขียนจดหมายถึงสำนักราชเลขาธิการ ในเนื้อความเขียนว่า คนที่พระองค์ทรงรับสั่งให้ไปเรียนชั้นประถมปีที่ 5 ปัจจุบันจบปริญญาตรีคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลแล้ว โปรดนำเรื่องกราบบังคมทูล แต่ปรากฏว่าพระองค์เสด็จเมื่อรับปริญญาจากพระหัตถ์ของพระองค์ก้มหน้าไว้ไม่ได้มองพระพักตร์ แต่รุ่นน้องยืนอยู่ข้างๆ บอกว่าพระองค์ทรงแย้มพระสวนให้